หาน้องคือมีความพยายามในการประชาสัมพันธ์แต่ว่าไม่เป็นผลนะคะคือทุกวันนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องจีจี้
ครับ อืม ครับ อืม
วันนี้ค่ะเนื่องในโอกาสครบ 13 ปีนะคะคือทางมูลนิธิเนี่ยเขียนจดหมายครบ 13 ปีพร้อมกับขอโทษที่ไม่สามารถพาน้องกลับบ้านได้
อืม ครับ
เข้าไปดูนะคะคุณผู้ชมที่เป็นโพสต์ ในเพจมูลนิธิกระจกเงา มีรูปภาพการ์ตูนของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็คือน้องจีจี้นี่แหละค่ะ
อืม
เนื้อหาในโพสต์ระบุแบบนี้นะคะว่าตอนนี้น้องจะเป็นยังไงบ้างพวกเราอยากได้ยินข่าวอยากเจอน้องมากหากมีคำไหนที่อยากจะพูดกับน้องเป็นคำแรกพวกพี่อยากบอกน้องว่าขอโทษตลอด 13 ปีเต็มที่พวกพี่ไม่สามารถพาน้องกลับบ้านได้ทุกครั้งที่ใกล้ครบรอบวันที่น้องหายตัวไปหัวใจของพวกเราหดหู่ท้อแท้พวกเราแทบไม่มีความคืบหน้าใดๆจนบางคนบอกว่านี่คือความฝันความหวังลมๆแล้งๆหรือไม่ครบรอบ 13 ปีเต็มที่น้องหายตัวไปไม่ใช่ว่าไม่มีความสงสัยว่าใครพาน้องไปอย่างน้อยมีบุคคลถึง2คนที่ตำรวจยังไม่จริงจังมากพอในการหาคำตอบว่าพวกเขาไปทำอะไรในปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุขณะที่น้องหายตัวไป ไม่ว่าน้องยังมีลมหายใจหรืออาจจากโลกใบนี้ไปแล้วหน้าที่ของพวกพี่คือการพาน้องกลับบ้านและคืนความยุติธรรมหากมีใครเป็นผู้ก่อเหตุกับน้อง
อืม
หวังว่าเราจะได้พบกันไม่ว่าบนโลกใบนี้หรือดาวหรือดวงดาวสักดวงที่ใจดีกับเราบ้างเอาห่วงคำหนึ่งแขวนไว้ที่ปลายดวงดาว
อืม
นี่เป็นโพสต์ที่มูลนิธิกระจกเงาโพสต์เอาไว้นะคะในวันนี้ซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือน้องจีจี้เนี่ยหายไปตั้งแต่น้องอายุ9ขวบและภาพนี้คือคุณผู้ชม
ครับ อืม
น่าจะได้เห็นกันซ้ำๆ
ครับ
ภาพตั้งแต่ตอนน้อง9ขวบแล้วก็มีคนที่วาดมาว่าอ่ะณตอนนี้น้องน่าจะหน้าตาเป็นยังไงถ้ามีใครเจอพบเห็นผู้หญิงลักษณะนี้ช่วยแจ้งข้อมูลหน่อย
อืม ครับ
คือถ้านับจนถึงวันนี้น้องจะมีอายุครบ 22 ปีนะคะ คือความหวังของมูลนิธิก็คือยังอยากจะเจอ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ
อืม นะฮะซึ่งกรณีของผู้สูญหายเนี่ยณตอนนี้ก็มีหลายรายนะที่ได้รับการแจ้งประสานมายังมูลนิธิกระจกเงาแต่ว่ายังหาไม่เจอก็มีเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆท่านช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดตาม PPTVHD36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย